สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะโหรา ทางช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรา วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 22 มกราคม 2564 เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน 3 ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ 1 เป็นช่วงเวลาของ หุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 2 เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 3 เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นในช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 5 หมายเลข 4 หมายเลข 1 หมายเลข 6 หมายเลข 3 หมายเลข 8 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 54 53 และ 58 เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 2 หมายเลข 4 หมายเลข 5 หมายเลข 6 หมายเลข 3 และหมายเลข 0 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสม ไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก24 25และ20เป็น3คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา จะมีด้วยกัน5หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข2หมายเลข9หมายเลข7หมายเลข1และหมายเลข8เป็น5ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง5ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ2คู่ คู่แรก29และ21เป็น2คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับ3ช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการเจาะตัวเลข ในแต่ละหุ้น ให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงนั้นๆให้อีกด้วย และทางผมอาจารย์แป๊ะโหราได้เปิดสอนวิชาเลขเด่นรายวัน เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถจะไปหาเลขเด่นของหุ้นแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลขชั้นสูงและสูตรจากเลขศาสตร์ โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหรา ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ